ค่ะยายปิดแฟนเพจพามามึง พา ผู้ใดว่ากลขุมขี้วนี่เด้ โอ้ นึกว่ากลนี่หยังโอ้ยกลมันหืบพี่น้อง ยายนางแล้วกลมันหืบปาดปานขุด ปัดขุดขุดสางเด้อพี่น้องเอ้ยมามึง ปาด บุ้ย เสียย้ายหัวมันเด้
เอากินเหรอช้อนหนึ่งอ่ะ
เสีย
อืมเดี๋ยวสามช้อน
บูคนลืมมึงกะตาเพิ่นปนะเต็มตาบูได้หลายกว่าหมู่ <laughs> ยายนางได้หลายกว่าหมู่เต็มตาพี่น้อง โอ้แล้วตัดจังซี่แล้วตัวนี้ยายเออดีได้อละเนาะ มันหืบที่เพิ่น มันหืบจ้ะมันหืบบูยายนางมากวนมันเก่งจ้ะนี่ ปาด พี่น้องรู้จักว่า ต้องไปหนึ่งเลย หนึ่งแสบเพื่อนเด้เนาะ เขาเจ้าว่านั่นมองมอง
อืมก็ได้
มองทั้งเทิงมันมัน
เฮ็ดของหวานก็ได้
เออเฮ็ดของหวานแสบเนาะมองทั้งเทิงมันเขาเจ้าบ่เอามันบ่ยาย
อืมพี่จะตัดได้สองตอนละ
อืม อ๋อ คนมันหือกซ้ำคนน้ำสางแล้วพี่น้องแล้วมามึงสิ <laughs> ว่าจะมันเก่งฮะแมนแมนจังหนูนี่ละบ่ได้กินแท้ละ
เอากินเด้อจ้า
น้ำสางคักๆล่ะ อืมนี่น่ะต้องกลนทั้งข้างมันแมันบ่ แล้วค่อยๆหนูเห็นอยู่ในคลิปอยู่เขาเจ้ากลก็ได้ ลงบ่แม่นธรรมดากลมันหืบ นี่นี่เงาเขาพี่น้องนั่น เงาเขา โอ้นางปักหลักอยู่หมองเดียวแล้วตัวนี้
อืมบ่สิย่าง ผมว่าบ่สวยย่างเลย
<laughs> โอ้ดีเนาะโอ้ย อืม อืมจะเอาขึ้นจังสี่ตลอดอืมโอ้ก็ย้อนเจ้าไม้ไผ่มาเนี่ยอุปกรณ์เพิ่นพี่น้องไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่ไว้ถ้าเคาะ <laughs> เคาะขี้ดินตมออก <laughs> ว่าเดี๋ยวมันเอามันมาแตะเฮียนนั่นน่ะไม้ไผ่นั่นเออ อุปกรณ์ติ
ถ้าไม่เลือกก็จะถอดใส่ ด้ามเสียม
โอ้โอ้มีการยังสั้นพร้อม ต่อต่อดามเสียมมันบ่
เสียมพวง
เตรียมพร้อมขนาดนั้นมืออาชีพเพิ่นพี่น้อง อืมอืม ยังบ่ทันสุดติละยาย
อืม
ป้าดขนาดเอาออก
โกนเบิดมือก็บ่บ่สูด
เอาออกไปท่อนหนึงแล้วเด้อเตี้ย
หัวนี่ สามแล้ว
สามท่อนแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> จนว่าเต็มตาแล้วเนาะ อืมจนเต็มตาแล้วพุ่น โอ้ย ยังบ่ทันสุดอยู่เอาเขาเขาเจ้าคือว่าคันมันลงเลิกเขาเจ้าก็บ่เอาแบบว่านอมันให้มันเป็นตองสินบ่
นี่เด้กระจงไว้อยู่นี่เด้
อ๋อ อ๋อมองมองขัวมันนั่นติมันก็เป็นเป็นตอมองขัวมันคือเก่าอืม แต่ว่าบางคนเพิ่นว่ามันเลิกเขาเจ้าก็บ่สุดเนาะ โอ้คุณนะขุดสร้างคักๆพี่น้องเอ้ย นี่ละความความพยายามของคน มันธรรมดายาย ยาย มีรถมารอรับแล้ว <laughs> ยายนางมาเก็บเห็ดน้ำกันแต่ว่ายายนางมามา มากลมัน แล้วพวก ยายปิกไปกลเอ้ไปเก็บเห็ดแต่ว่าบ่ได้เห็ดหลายก็เลยได้เมียไว้ ย่างแค่ว่ากี่ชั่วโมงนะยายกำลังสี่โมงกว่าหนึ่งกำลังสี่โมงกว่าพี่น้อง
ว่าพากันคนเอามันจะขุมพวกขุมบ่
โอ้ย <laughs> คนบ่เป็นอันมันนั่นอันมันแซงน่ะมักพี่น้องมันอันนี้ข่อยก็กลบ่เป็น เออคนซ้อนเนาะ อืมเพิ่นจะกลตัวอยู่นะพี่น้องนะนี่แนวเพิ่นได้เต็มตาละแม่ นี่ มันหืบ อย่างมาราธอน
สองถุงก็ได้ตัวนี้
เพิ่นนั่นอันนี้ยากันยุงเรียบพร้อมพร้อมเพียงเลยแต่อุปกรณ์ของเพิ่นเนาะ
อืม
หมานค่ะ
ว้าว
เอาความขยันขันแข็งของสวไม่ชมพี่น้อง
โอ้ยก็คงสิเหนียวดีนะมันแดงจึงคืงปานนี้
คลิปนี้แค่นี้นะคะน่าเจอกันใหม่
คุณน่ะเสียมเพิ่นเอาอันเฮ็ดห่างบ่เนี่ย
มันเพิ่นเห็ดของหวาน หนึ่งกินก็ได้เห็ดของหวานก็แซ่บพี่น้องมันเหือบมันเหือบ